อ้าว
ไปไหนอะเอาไปป๊อปแป๊บก็ไปแล้วอะไรวะ
โอ้ยซ้อมเหนื่อยเหนื่อยเลย แล้วก็รีบไปซะ
เอ๊
เอา
เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ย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  เอิญ อารุณโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ลุงโจ๊ะ
ฮะ
ใบพูดอะไรครับ
โอ้ย
ไม่รู้
โอ้
หญิงน้อยหญิงน้อยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวใครใบทำให้ทำให้ดูฉันทำกิริยาให้ฉันดู
ใคร
โอ้
หน่อย อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่องค์องค์ดาว
เป็นไงยังไงเป็นไง
กองยาวอะไรลูก
กับ
กระโปรง
โอ้
กระโปรงยาว
ยาว กองโปรง อ๋อ
อะไรวะ
คุณหญิงน้อย
ทำไมทำไมถึงรู้เป็นหญิงน้อย
โอ้ นางเอกลิเกคณะนี้มีอยู่คนเดียว ฟันเป็นเสียมขุดดินเลย สองเสียม
โอ้โอ้ยโอ้ย
หญิงน้อย คือหญิงน้อยผ่านหน้าไป แล้วพี่ใหญ่เห็น
ได้ได้ อาโอโอโอ
อ๋อโม
ย
หลอกหลอกฉัน
ไอ้
ครับ
ไอ้โอ้ย
อืมโดนพี่ใหญ่หลอกซะได้
ยังไง
เออใบฉันถามหน่อยไหนๆก็ไหนๆแล้วหญิงน้อยน่ะสวยไหม
อ่าบอกเข้าไป บอกเข้าไปเอ้ยเขินไม่ต้องเขินแล้วไอ้หนูเลย
โอ้ยโอ้ย
สวย
สวยสวยครับสวย
และถ้าเกิดว่าสมมตินะว่าฉันกับหญิงน้อยแต่งงานกันใบว่าเหมาะไหม
ทำไมจะไม่เหมาะเรามีไส้ไหลโอ้โห เหมาะสิลูก
เหมาะ ฉันหน่อยสิ
ไอ้หนูมองอะไร เหมาะที่บอกเข้าไปลูกเหมาะ
เหมาะไหม
เหมาะเหมาะเหมาะ
เหมาะ เหมาะไหม
เขาก็ถามเลยก็บอกเข้าไปเหมาะ เหมาะ
โอ้ย โอ้ยเลือก เลือก เลือก
เฮ้ย
เป็นไรเป็นไรลุงโจ๊ะ
ไม่พักพ่อ
เป็นไร
ไม่พักพ่อ
อะไรของมึง
ไพ่บักพ่อ
อะไรบักพ่อแล้วมึง
ไม่มักพ่อ
ไหวป่าพ่อ
ไม่พักพ่อ
อ๋อ
ไม่บอกฉันหน่อยว่าเหมาะไหมฉันอยากรู้นะ
ฮะ
เหมาะไหม
บอกเขาไปบอก บอก เหมาะฉัน
เหมาะไหมไม่
เหมาะ
โอ้
เหมาะเหรอขอบใจมากนะเดี๋ยววันหน้าฉันจะมาหาใหม่ใจมาก
เหมาะ ครับขอบคุณมากครับ
ทำให้เจ้าใบต้องเสียใจ
ไม่เป็นไรหรอกลูกเขาเกิดมาเนี่ยเขาเรียกศีลเท่ากัน เขาเกิดมาคู่กันแล้ว
โอ
เอออย่าไปใฝ่สูงเกินจากใฝ่รักเกินตัวฮะ
้ โอ้ เออ ไอโอ้ย
ไปหาหญิงน้อย
ไอโอ้ย
โอ้ยอย่าไปเลยลูกเชื่อพ่อเถอะ
เอ๊ะ เอ๊ะพี่เร็ว
ไม่ได้หรอกเชื่อพ่อเถอะลูกเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต
ไอ
เขาห้ามไม่ให้เข้าไปลูก
เอ อา โอเอ็นอ
เชื่อพ่อสิลูก
อี
ไม่ได้ลงไม่เอาไม่เอา
อา โอ ย
เบาๆ
โอ้ย โอ้ย
ไปไรแล้วเนี่ย
โอ้ย
ไปแล้ว
อะไรนะ
ไปแล้ว
อะไรของมึง
ไม่บ้าบอ
ไม่ว่าพ่อ
ไม่บ้าบอ ไม่บ้าบอ
มึงนี่กวนส้นตีนนะเนี่ย
ไม่ว่าพ่อไหมลูก
โอ้ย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 
รู้ใจเอา
โอ้
เอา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 ใครไปก็ได้ลูก
ย
เออแต่ว่าไปแล้ว
ไอ้โอ้ย
เออแล้วรีบกลับมาด้วยนะแต่เขาว่ากันว่าเนี่ยผู้หญิงเนี่ยชอบดอกไม้ถ้าเกิดเองไปเอาดอกไม้ให้คุณหญิงน้อยก็ด้วย
ไอ้ โอ้ย
เออดอกไม้ลูก
ไอ้โอ้ย
รีบกลับมาหาพ่อนะ
ไอ้ ไอ้
ไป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 
โอ้ ย
โอ้ย